สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งนะครับสำหรับวิเคราะห์เลขมงคลลาวครับ ประจำช่องทุกๆวันคือโอกาส ช่องผมช่องนี้นะครับ สำหรับวันนี้ครับจะมาวิเคราะห์เลขมงคลลาวของวันที่ สิบแปด ครับ ปัจจุบันนี้ผมอัดอยู่ก็คือวันที่ สิบเจ็ด นะครับ เรามาดูผลของวันที่ สิบห้า เมื่อวันศุกร์กันก่อนแล้วกันนะครับ คร่าวๆครับ เรามาดูเลขเน่าหรือเลขดับนะ กวาดตาดูครับในส่วนของหลักสิบหลักหน่วยแล้วก็หลักร้อย นะครับ ผลออกมาก็คือไม่มีเลขศูนย์ให้เห็นเลยนะครับ เกิดความมงคล ในส่วนของเลขดับชัดเจนก่อนนะครับ ถัดมาครับเราปัดเลขดับได้ไปแล้ว เรามาดูในส่วนของเลข มงคลที่ผมจับนะครับ วิ่งรูดแปดขีดสองครับ วิ่งรูดแปดสองนะ ไอ้แปดเจ็ดนะครับ ไม่มีเจ็ดไม่มีแปดเลยนะ ไม่มีเจ็ดไม่มีแปดเลยนะครับ เพราะฉะนั้นส่วนที่ผมนำมาประกบไม่เจอไม่เห็นแน่นอนนะครับ มาดูครับ สามตัวครับ สอง สอง เก้า ดู คือ คืออะไร ทำไมทำกันอย่างนี้ หืม คืออะไร ทำไมทำกันอย่างนี้ โอเค ไม่เป็นไรครับ ไปต่อครับ สำหรับซุปเปอร์นะ มีเฉียดสามตัวเล็กน้อยนะครับ พัฒนาครับ ลาวพัฒนาเป็นไงบ้าง ลาวพัฒนา แปดเจ็ด ครับ ไม่มีครับ ไม่มีครับ ชัดเจนนะครับ ไม่มี นั่นหมายความว่า พวกนี้ไม่ต้องดูครับ ไม่เห็นกันแน่นอนนะ สามตัวครับ เป็นยังไงบ้าง สามตัว ดูมันดิครับ อืม เอาเข้าไปครับ อืม อืม ดูมัน คือ อะไรครับ นิดเดียว งง ทำทำไม ทำงี้ทำไม และมาออกทำไมครับตรงนี้ มาออกทำไมครับเนี่ย โอ้ เครียดครับ เครียดครับ อือหือ พลาดไปครับ ผมพลาดนิดเดียวนะ ไม่เป็นไรครับ วิเคราะห์เลขมงคลลาววันที่ สิบแปด เดี๋ยวจังๆให้ดูครับ เอาแม่งจังๆเลยแล้วกันนะ แต่ก่อนจะไปดูครับนิดนึงครับ ผมฝากคำย้ำเตือนก่อนว่าคลิปผมนะครับ ไม่มีการแจกสูตรข้างในนะครับ สำหรับคนที่เพิ่งเข้ามาดูนะครับ เป็นครั้งแรก นะ ฝากกดติดตามไว้ก่อนเลยนะครับ ไม่มีการแจกสูตรนะ ไม่มีคำนวณโชว์นะครับ เลขทุกเลขผมทำขึ้นมาด้วยความคิดเห็นส่วนตัวของผม เพราะฉะนั้น ผมอยากให้ดูด้วยความบันเทิงเท่านั้นนะครับ และใช้วิจารณญาณวิจารณญาณในการรับชมรับฟังทุกๆครั้งเลยนะครับ แชร์ได้แชร์ครับ ถ้าคิดว่ามันมีประโยชน์ อย่างน้อยสุดเป็นสะพานบุญ สะพานบุญให้กับคนอื่น ถ้าเกิดความมงคลนะครับ นั่นหมายความว่าเป็นไปได้ บอกต่อครับ แล้วผมขอประชาสัมพันธ์นิดนึง ผมมีการทิ้งลิงก์นะครับ เป็นลิงก์ ต่างๆนานาที่จะเอาไว้พูดคุยกับผม ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ เอ่อ Facebook หรือจะเป็น LINE ส่วนตัวผม ไม่ใช่ LINE แอดนะครับ แล้วก็ผมเป็นคนตอบเองนะ เป็นคนพูดคุยเอง เพราะฉะนั้นไม่มีแอดมินอะไรทั้งสิ้น ถ้าผมตอบช้าก็คือ ผมนอนครับ ไม่มีอะไรมากนะ หน่วย สิบ เอ้ย สิบ แล้วก็ร้อยครับ เลขดับนะ เลขดับ นะ อืม จัดไปเต็มๆกันไป มามองเลขดับกันก่อนครับ ผมมองยืนคงทรงไว้ที่ศูนย์ครับ และผมวิ่งลูด สาม กับ หก ครับ ผมจะประกบตามนี้เลยครับ สาม สอง ครับ สาม ห้า และ สาม เจ็ด ครับ เพราะฉะนั้นนี่ก็จะเป็น หก สอง ครับ หก ห้า และ หก เจ็ด ครับ สามตัวครับ สามตัว ขยับกันนิดนึงก่อนนะ สามตัวผมมองเลข เก้า เป็นตัวนำครับ เก้า สี่ สอง กับ เก้า หก หนึ่ง ครับ แคปได้แคปไว้ครับ นี่คือวิเคราะห์เลขมงคลลาวประจำวันที่ สิบแปด ครับ ผมอยากฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ และบอกต่อเพื่อเป็นสะพานบุญให้กับคนอื่นๆด้วย เพราะถ้าเรานำบุญให้คนอื่นได้ หรือให้คนอื่นมีความมงคลก็จะเป็นผลดีด้วยเช่นกันครับ ใครที่ดูถึงจุดนี้ขอให้เกิดความเฮงๆปังๆในวันที่ สิบแปด หรือถ้าใครดูวันที่ สิบแปด อยู่วันนี้ก็ขอให้เกิดเฮงๆปังๆในวันนี้ สำหรับวันนี้วิเคราะห์เลขมงคลลาวครับ ประจำวันที่ สิบแปด ขอลาไปก่อนกับช่องนี้ครับ ช่อง ช่องทุกๆวันคือโอกาส สวัสดีครับ